เออแปลนเอิดเติด นะครับ พี่น้องทุกท่าน นี่เสร็จไปแล้ว นะครับ สวนยาง พ่อของคุณกินะครับ พี่น้องเนาะก็ใกล้บ้านของผมนี่เอง นะครับ ก็เข้ามา ตัดหญ้านะครับ ทุกท่าน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเนาะ นะครับ ตัดหญ้า เตรียมใส่ปุ๋ยนะครับ ทุกท่านเมื่อสักครู่นี้ก็ ทาง พ่อของคุณกินะครับ เจ้าของสวนยางเนาะก็ได้เข้ามา เข้ามาดู นะครับ เขามาหาพวกเราอยู่ที่บ้านเนาะพวกเราไม่อยู่ นะครับ ก็พอดีเพื่อนว่าเพื่อนได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็เลยเข้ามา เข้ามาดูนะครับ นี่ ยาง นู่น นะครับ นะก็รอเก็บวันจันทร์ นะครับ พี่น้องทุกท่านวันนี้ วันเสาร์แล้วเนาะ เอ้ยแปลนเอิดเติดเลยนะครับ ทุกท่าน นี่ สถานที่ ที่พวกพวกเราเนาะ เข้ามา ผลิตเงิน <laughs> นะครับทุกท่านอ่าสถานที่ที่พวกพวกเราเข้ามาผลิตเงิน นะครับ อ่าก็ต้องทำให้มัน โล่งนะครับนี่ก็เหลือ นี่ครับพี่น้อง เหลือล็อกด้านบน นะครับ ที่ยังไม่ได้ตัด นะครับผม ก็เร่งตัดล็อกด้านล่างให้มันเสร็จ นี่ครับตัดแล้วก็ดูดีนะครับ สวยงาม นะครับผม <coughs> เจ้าของสวนเข้ามาเห็นแล้วโอ้โห ยิ้ม หน้าบานเลย ยิ้มไม่หุบเลยนะครับ เห็นลูกน้อง นะ เข้ามาทำความสะอาดเนาะมาตัดหญ้า ปีนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะไม่ทำการพ่นยา นะครับทุกท่านเนาะจะไม่พ่นยากำจัดวัชพืช เพราะว่า มันจะหมดฤดูฝนแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงที่ รากฝอย นะครับ มันขึ้นมา ดูด หาอาหารนะครับ ถ้าพวกเรา พ่นยาไปแล้วนะครับ มันจะทำให้รากฝอยมันตาย นะครับ มันจะส่งผลกระทบต่อ ต้นยางนะ แล้วก็จะทำให้ น้ำยางไม่ออกนะครับ พี่น้อง ก็เลย มาตัดนะครับทุกท่านเนาะตัดเอานี่แหละนะครับเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ นะค่อย ค่อยว่ากันใหม่เนาะถ้าจะพ่นก็นู่นแหละตั้งแต่หัวปี นะครับพี่น้อง นี่ ยางทั้งหมดก็ เจ็ดร้อยต้นนะครับทุกท่าน นี่ เจ็ดร้อยต้น นะครับ ใบก็สวยนะครับปีนี้ นะใบสวยงามนะเขียวขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับทุกท่าน นะ ก็ยังว่าเนาะปีที่ผ่านมาผม ฉีดพ่นยาบำรุง นะครับ หมดไปสองขวด นะขนาดยังไม่ใส่ปุ๋ยก็ ยังออกอยู่ นะครับ อ่ะก็ทำงานแบบนี้แล้วครับพี่น้องทุกท่าน ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ต้องสนุกกับมันเนาะ ทุกท่านไม่ว่าจะทำงานอะไร นะครับมันก็ต้องมีเหนื่อย นะครับมีท้อ ปะปนกันไป นะครับ เราก็ต้องทำให้ มันสนุกนะครับ ทำงานไปมันถึงจะได้ มีรสชาติ <laughs> นะครับผม บางครั้งนี่โอ้ยท้อนะครับเหนื่อยแบบไม่อยากจะได้อะไรเลยนะครับ ถ้าเราไม่หาแบบนี้ นะครับไม่รู้ว่าจะ ไปหาแบบไหนนะครับทุกท่านเนาะ อืม อยากจะไปตามกระแสก็เป็นห่วงลูก นะครับห่วงน้องไอเดีย นะ ก็เลยอ่ะตัดสินใจ นะครับอยู่บ้านนี่แหละเนาะทำคอนเทนต์ก็ก๊อกแก๊กแก๊ก นะครับอ่า มีเวลาก็ทำไป ไม่มีเวลาก็นอน <laughs> ไม่มีเวลาก็ไม่ต้องทำเนาะ อ่า แต่ก็วันละคลิปสองคลิปเนาะทุกท่านเนาะ ขอให้พี่น้อง ได้ติดตามว่าพวกเรานะ ทำอะไรบ้างนะครับ คอนเทนต์ของพวกเราก็คือ นี่แหละครับพี่น้องถ่ายชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ เลาะป่าเลาะเขานะครับ โอ้ยนี่ขึ้นหน้าใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี โน่น ขึ้นหน้าใหม่นะครับ โอ้ย แบบนี้ถูกใจทั้งเถ้าแก่ทั้งแม่มาต่อยนะครับ <laughs> แม่มาต่อยบอกโอ้โห แบบนี้แม่เนาะยุงก็ไม่เยอะนะครับทุกท่านถ้าเราตัดหญ้าไปนะครับพี่น้อง อืม เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็เตรียมใส่ปุ๋ย ซึ่งเถ้าแก่เข้ามาดูแล้วนะครับพรุ่งนี้เตรียมใส่ปุ๋ย นะฮะ ทั้งหมดหกกระสอบนะครับพี่น้อง ใจก็อยากจะ นั่นแหละครับพี่น้องตัดหญ้าให้มันเสร็จก่อนเนาะ ค่อยใส่ปุ๋ย นะครับ ใส่ก็ใส่นะครับพี่น้อง ใส่ไปใส่ปุ๋ยก่อนเนาะค่อยตัดหญ้านะครับ ก็ตัดไปได้เยอะแล้วนะฮะ ตัดไปได้เยอะแล้วก็เหลือล็อกด้านบน นะราวๆสองร้อยเกือบสามร้อยต้นนะครับ นี่ แจ๋วเลยนะ หญ้าก็รกแล้วนะครับพี่น้อง นี่รก นะ ยุงก็เยอะนะไม่เหมือนแบบนี้นะตัดไปแล้วโอ้ยสวยงามมากเลย ฮะ เล่าสู่กันฟัง นะครับ เดี๋ยว กี่โมงแล้วนี่นะก็จะกลับไป ทานข้าวนะครับพี่น้องทุกท่าน กลับไปทานข้าว รับมีดนะ เย็นนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะกรีดเนาะ ล็อกด้านบนนะครับเพราะว่าพวกเราแบ่งนะครับ แบ่งกรีดนะครับถ้าจะกรีดหมดนี่ มันจะหยอดน้ำกรดไม่ทันนะครับกลัวฝนตก นะครับเย็นนี้เราก็ จะขึ้นไปกรีดอยู่ที่ไร่ภูกระปาดไร่ภูหลวง แล้วก็บ้านกกอกนะครับ บ้านกกอกก็ประมาณสี่ร้อยต้นนะภูหลวง หนึ่งร้อยหกสิบภูกระปาดอีกสี่ร้อยตรงนี้ ประมาณเกือบสามร้อยนะครับ นี่จะกรีดล็อกด้านบนบริเวณที่ยังไม่ได้ตัดหญ้า นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ก็ต้องสู้นะครับทุกท่านเนาะ สู้ นะ เพื่ออนาคตของลูกเนาะ ทุกท่าน ไม่ว่าจะงานอะไร นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ ก็ต้องทำนะครับ หาขูดต้นไม้นี่นะครับพี่น้อง <laughs> ถึงจะไม่มีดราม่าอะไรนะครับถ้าไป ด่าคนอื่นนี่โอ้ยดราม่าเยอะแยะมากมายปวดสมองนะครับทุกท่านอืม นะ อยู่แบบนี้แหละครับทุกท่านเนาะอ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ทุกท่านเอ๋ยเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับผม